ลุงแก้วครับลุงแก้วอยู่ไหมครับ
อ้าวต้นกล้า ขึ้นมาเลยลูก
สวัสดีครับลุงแก้ว
อืม ดีลูกดี แม่เฮ้ย ไม่เจอนาน โตเป็นบ่าวแล้ว
ลุงแก้วสบายดีไหมครับ สักครู่หนึ่งนะครับ เอ๊ะทำไมชนะไม่มี 3G แล้วล่ะ แล้วต้นกล้าจะเล่น iPhone ยังไงเนี่ย
อาโจ้ย เด็กสมัยนี้ไม่เหมือนสมัยก่อน เล่นแต่โทรศัพท์ นึกถึงสมัยลุงยังเด็กๆ
เมื่อไหร่แก้วมันจะมานะ สายตลอดเลย
เออเอาตาโน่นมันมาโน่นแล้วโน่
เพื่อนๆเรามาแล้วมาแล้ว
กว่าจะมาได้นะไอ้แก้ว
โทษที่เพื่อนๆเราเตือนไส้ไปฮีดว่าแต่วันนี้เราทำอะไรกันดีอะ
เราว่าไปเดินเล่นหลาดกันหวาเลยมาเราเพิ่งเปิดร้านเล็กเดียวนี่
ขนาดไปกันเลยดีวะ
โอ้โห ตลาดมีของขายเต็มไปหมดเลยอ่ะ น่ากินไปหมดเลย นี่พวกลือ โอ้ยอยากกินชาเย็นร้านแปะจังเลย
เสียดายร้านแป้ปิดซะแล้วเราว่าไปหาอย่างอื่นกินกันวะ
เฮ้โมเธอไม่ใช่ยังเบี้ยกันนี่เราว่าไปหาของกินบ้านเรากันดีหวา
สวัสดีค่ะมาบี
หวัดดีครับมาบี
จ้าว่าพรือเด็กๆมาจากไหนกันนี่
พวกเรามาเดินเล่นครับพอดีว่าเบื่อเบื่อ ว่าแต่นั่นคงนอกอะไรอะครับที่มาบีแควนอยู่
กรงนกเขาชะว่านะลูกกรงนกนี่นะเป็นของขึ้นชื่อของอำเภอจะนะของบ้านเราเลยนะรู้จักไหม นี่โหมเธอเราเริ่มอีเบื่อแล้วล่ะไปเล่นที่อื่นวะไป
ขนาดพวกเราไปเล่นน้ำเล่กันเลยดีวะ นี่ก็เริ่มเย็นแล้ว ไปกันเลยวะ
โหมเธอเล่นน้ำก็สนุกจัง
มาเร็ว
มาเร็วมาเร็ว
มาเร็ว มาเล่นน้ำกันเร็ว
เอาตาฉันกลัวดำ
โอ้ชอบเล่นน้ำทะเลที่สุดเลยอ่ะ
ว้าว สมัยก่อนน่าสนุกจัง อยากไปทะเลจุงเบย
มา ลุงจะพาไป
จะนะเนี่ยอากาศดีจังเลย สดชื่นจังเลยครับผม
ใช่แล้วลูก นู่นนู่นเดินอีกฮิดเดี๋ยวก็ถึงเลแล้ว
เอ๊ะ ลุง ตรงนั้นเขาทำอะไรกันนะครับ น่าสนุกเชียว
เขตก่อสร้างนะลูกเฮ้อ นั่นนั่นนั่นเขากำลังลงท่อก๊าซกันใหญ่ เป็นแผนพัฒนาภาคใต้นะลูกเอ้อ
ดีนะครับ บ้านเราจะได้เจริญเจริญ
ทุกอย่างมีด้านดีด้านเสีย สิ่งที่ตามมา หากบ้านเรากลายเป็นเมืองอุตสาหกรรม บ้านเราได้กลายเป็นมาบตาพุดสอง ธรรมชาติ แหล่งทำมาหากิน อากาศบริสุทธิ์ ลุงคิดว่าคงไม่เหลือให้ลูกหลานได้พบเห็นอีกต่อไป
อ้าว ทำไมทะเลไม่เห็นสวยเหมือนที่ลุงเล่าเลย ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะเนี่ย
เลผืนสุดท้ายที่ยังสวยอยู่ของบ้านเรา เลสวนกงที่เป็นแหล่งทำมาหากินของชาวบ้านต้องมาพังลงไปทุกๆวัน
ทำไมล่ะครับลุง
ไม่ว่าจะเป็นการสร้างเขื่อนก็ทำลายไปมากแล้ว นี่ถ้าเขาจะมาสร้างท่าเรือน้ำลึก ลุงว่าหาดนี้คงไม่เหลือให้ลูกหลานเราเห็น เออ เอาเหอะต้นกล้า กลับบ้านกันหวา